ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความสำคัญคมชัดงดงามและเข้มขลังมากๆ นั่นก็คือ เหรียญนะครับอายุวัฒนมงคลหลวงปู่โสกัสสโปนะครับ เก้าสิบห้า ปีนะครับ ถึงด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่โสกัสสโปวัดป่าคำแคนเหนืออำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือสักการะ นะครับ อย่างยิ่งของพี่น้องชาวอีสานและทั่วประเทศไทยนะครับหลวงปู่โสกัสสโปเป็นพระอาจารย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนะครับด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่โสกัสสโปเต็มองค์ถือไม้เท้านะครับ มีจุดสำคัญอยู่ก็คือคล้ายๆต่อโค้ดอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ เป็นจุดๆในเหรียญนะครับ และก็จะรู้ข้อความ เก้าสิบห้า ปีกัสสโปอายุวันโนสุขังพรัง พลิกไปด้านหลังเหรียญมีรัตนเจดีย์ปรากฏอยู่และมียันสองข้างปรากฏอยู่และมีที่สำคัญคือด้านบนมีโค้ดตอกอยู่งดงาม คมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับเป็นที่นิยมมากๆนะครับ และเหรียญนี้ผมมีเพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นจัดสร้างด้วยโลหะไกลทองงดงามมากๆนะครับ